รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Operation BIM
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลครับรายการที่จะมาสร้างความเข้าใจกับคุณผู้ชมในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพครับและพบกับวิทยากรประจำรายการของเรานะครับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดรตะกาศ
โอ้โหอาจารย์เรียกผมซะเต็มยศเลยนะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับเวลาสบายๆที่เราจะมาคุยกันถึงนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์
ครับ คุณต้นครับ ก่อนที่ผมจะลืม เราบอกว่าเราสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราสร้างให้ภูมิคุ้มกันที่สมดุลเท่านั้นน่ะเราจึงสามารถดูแลอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายได้
ครับ
เราได้มีการสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกแล้วไปเสริมประสิทธิภาพกันนะครับ แล้วให้คนได้ลองใช้15วัน
ในรูปของแคปซูล
ในรูปแคปซูลแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู
ครับ
แล้วดูว่าเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารเยอะเกินไปจะไม่มีปัญหาหลั่งลงน้อยลงไปไหมหรือไอ้ที่หลั่งน้อยเกินไปก็หลั่งเพิ่มขึ้นไหม
ครับ
แล้วเราก็พบว่าเราสามารถปรับปรุงสูตรให้ เป็นไปตามความต้องการของเราได้
งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนอกจากอาจารย์เองเป็นผู้คิดค้นร่วมกับบรรดา อาจารย์หลายๆท่านด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ยังมีในต่างประเทศ
ใช่ครับ
ที่มาศึกษา
ครับ
แล้วก็เอางานวิจัยของอาจารย์เองเนี่ยไปเรียกว่าแพร่หลายอยู่ในต่างประเทศ
ก็เกิดศูนย์ดูแลผู้ป่วยมะเร็งที่สิงคโปร์
ครับ
นะฮะเกิดศูนย์ดูแลผู้ป่วยมะเร็งในเมืองจีน
โอ้
นะครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั่นแหละ
แต่กรณีของโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับที่เรายังคุยกันต่อเนื่องตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า บางครั้งเขาเจ็บ
อืม
เขาปวดแต่ไม่ใช่เป็นข้อเข่าเสื่อม
ครับ ครับหลายๆคนที่เป็นที่ข้อเข่า
ครับ
พออาการอักเสบหายไปเอ๊ะทำไม เขากำลังจะเข้าไปผ่าเข่าแล้ว
ครับ
แต่ทำไมเขาไม่ได้ไปผ่าเข่าเลยแล้วก็ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
สาเหตุก็เพราะว่าสิ่งที่เราสกัดมาเนี่ยมันสามารถไปสร้างมวลกระดูกอ่อน
ครับ
ที่เกิดขึ้นระหว่างข้อซึ่งมันสึกไปแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
มันสึกไปแล้วมันก็เหมือนกับไม่มีตัวมาดูดซับการกระแทกกันการขัดกัน
ครับ
เราก็สร้างมันขึ้นมาได้
โดยเฉพาะในสุภาพสตรีที่สูงวัย
ในเชิงวิทยาศาสตร์ ใช่ครับสุภาพบุรุษก็เป็นนะครับ
หรือคนที่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์
อ๋อก็ชัดเจนครับมันก็เหมือนกัน
อ๋อ
ต้นเหตุมันมาจากเดียวกันแต่ต้นเหตุเดียวกัน
คือถ้าโรคที่มีต้นเหตุเดียวกัน
เราก็ใช้แคปซูลนี้ได้
ในกลุ่มเดียวกันได้อ่ะไปฟังกันดูครับ
ใช่ครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
หมอบอกว่าต้องผ่าเอา ผ่า เป็น อะไรอะกระดูก
เหมือนข้อเสื่อม
มันจะดังก๊อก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  แล้วเจ็บมาก
เจ็บ เจ็บสองข้างไหมครับ
ข้างเดียว
เจ็บข้างเดียวเหรอฮะ
ค่ะ
มาม่าเคยล้มเคยกระแทกอะไรไหมครับ
โอ้ยล้มบ่อย ล้มบ่อยไปไหนก็ไปกับลูกมาหามามองมาอีกทีเอาแม่ไปละ
เพราะว่าไม่มีแรงหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่เดินแล้วมันสะดุดอะ
เจ็บก็เลยไม่ยอมเดิน
ไม่จือไม่ใช่เจ็บไม่ยอมเดินก็มันเดินแล้วมันเจ็บอ่ะ
แล้วยังไงฮะเดินก็เจ็บจะไปไหนกับลูกหลานก็ลำบาก
ใช่ก็ต้องท
ก็ต้องใช้วิธีทนเอาเจ็บอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
นเอาทน เป็นมา2 ปีเป็นเอาหนักหนักเมื่อปี57ไปกับเขาไม่ค่อยได้เลยมัน เดินกลางคืนนอนก็ปวดนะแต่ไม่กล้าบอก
แล้วทำไงฮะก็ทายานวดกันไป
ก็ อ๋อใช่
แล้วยังไงฮะใครแนะ
อาจารย์เสรี
อ๋อเจออาจารย์เสรีนะฮะ
กับคุณต้น
เชื่อเหรอ
ก็เชื่อสิอาจารย์เสรีเชื่อ
ก็เลยลองกิน
ลองนะคะเป็นคนดูเอง
แล้วก็เลือกสีเอง
แล้วก็บอกให้ลูกไปซื้อ
โอ้
กันเลยที่
โอ้เก่งมากนะฮะเนี่ย
เอสพลานาดชั้น 3ไปกันเลย
เออ
ไปกันเลยที่5 ธันวาไปเลยวันที่5 ธันวา
ปี
57
57ปีที่แล้วนะฮะอ่ะ
เดินเหินดีขึ้นนะ
ม้าไม่โกหกนะ
ไม่เคยพูดจริงๆเอ้ย
นี่ออกทีวีนะ อย่าล้อเล่นนะ
ไม่เล่นล้อเล่น
ถ้าโกหกเดี๋ยวโดนจับนะ
ไม่ได้ไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ได้แก่แล้ว ต้องมีสัจจะ
รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้น
เดินได้
เดินได้
มีเรี่ยวมีแรง
เดิน
ยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเจ็บไหมครับ
ก็ยังเป็นอยู่
อืม
ยังเป็นอยู่ก็หมายถึงว่าถ้าเดินแล้ว เอาแค่นี้เดี๋ยวก็พอคือนอนแล้วไม่เจ็บอ่ะก็ยังโอเค
เออทุกวันนี้ไปเดินห้างต้องนั่งรถเข็นไหมฮะ
ไม่ต้องสบายมาก
จริงเหรอฮะ
จริงๆไม่นั่งแล้ว
ไม่นั่งแล้วนะ แล้วเดินได้แป๊บเดียวป่ะฮะ
มือตั้งนาน
เห็นบอกว่าสายตาก็ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้นด้วย
ลายจนลูกชายต้องสะกิดให้เลิกเหรอฮะ
<laughs>
แหม 10 ปีที่แล้วปวดเข่าปวดข้อข้อมือข้อศอกข้อทุกตัว
ทุกข้อค่ะ
ทุกข้อเลยนะฮะปวดยังไงตอนนั้นฮะ
ทุกข้อเลย คือ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะ
ครับตื่นมารู้สึกตัว
พอตื่นนอนรู้สึกตัวก็เจ็บ เอาขาแบบขาลงจากเตียงเนี่ยก็เจ็บที่ข้อแล้วก็ข้อมือ
ครับ อืม
แล้วจะมีอาการบวมแดง
ครับ
ตามข้อนะคะ
อ่าฮะทราบไหมว่าเป็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นยัง
อ่าฮะ
แต่ก็ไปหาหมอ
ครับ
ก็เริ่มตรวจ ก็สรุปแล้ว
ที่ถูกต้อง อ่าฮะ
<laughs> รูมาตอยด์อาการเนี่ยมีมากคือตอนเช้าเนี่ย แล้วก็เวลานั่งนั่งนานๆเนี่ยพอลุกขึ้น ต้องเกาะโต๊ะ เพราะกว่าจะเดินก้าวออกเนี่ย เจ็บตามข้อตามหัวเข่ากว่าจะเดินออก และโดยเฉพาะถ้าหน้าอากาศเย็นๆ
ครับ
เราจะยิ่งรู้สึกเจ็บ
ควบคู่กับยาอยู่ด้วยนะฮะ
ตอนนั้นยาก็แทบจะมีลดไปเรื่อยๆหน่อย แต่ก็ยายังมี
อ๋อ อ๋อแต่ยายังมีนะฮะแต่เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลย
ต้องทานอยู่ยังมีนะคะ ใช่ค่ะ เพราะยาตอนทานตอนเช้าเรายังรู้สึกที่ช่วงที่หมอนัด
คือ
ไปตรวจ
ครับ
ก็ค่าอักเสบก็แทบจะลดไปเลย
อ๋อ
อักเสบตามข้อนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าไม่มีหมอก็ลดยาไปเรื่อยๆ
เพราะเราก็ไม่เจ็บด้วย
แล้วก็ค่ะ แล้วก็เช็คปกติก็เช็คไตเช็คอะไรก็ปกติหมด
ครับ เราคุยกันถึงเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อม
ครับ
นะครับทุกเพศทุกวัยใช้ได้
ครับ ครับ
60 70หรือบางท่านอาจที่จะต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า
ครับ ครับ
ก็ยังสามารถใช้การได้
ได้ครับ
โดยที่ไม่ได้มีอะไรเป็นผลข้างเคียง
ไม่มีปัญหาเลยครับ
จากกรณีนี้เขาบอกว่า15วันน่าจะเห็นผลถ้าไม่ได้มี
นะฮะ
อย่างอื่นที่รับประทานควบคู่ไปด้วยถูกไหมฮะ
ครับ สาเหตุก็เพราะว่าเราได้มีการเจาะเม็ดเลือดขาวของผู้ที่ทดสอบผลิตภัณฑ์ของเรา
อืม
ออกมาดู
ครับ
แล้วก็ดูว่าวันที่15มันลดสารที่มันหลั่งเยอะเกินไปไหม
อืม
หรือมันสร้างสารที่เราต้องการน้อยเกินไปไหม
ครับ
เราต้องทำให้มันสมดุล
ครับ
แล้ววันที่15เราก็พบว่าสูตรแต่ละสูตรที่เราต้องการใช้กับอาการแตกต่างกันนะ
อืม
มันก็สร้างความสมดุลนั่นขึ้นมาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกๆรายเราจะบอกว่าวันที่15คุณจะต้องรู้สึกมีอาการดีขึ้น
อืม
นะฮะถ้าไม่ได้ดีขึ้นก็หมายความว่า1ไม่ได้ใช้
ครับ
2ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องหรือ3 ใช้อย่างอื่นร่วมด้วยทำให้เราไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้ครับ
อืม และนั่นก็เป็นเจตนารมณ์ที่ดีของบริษัท APCO เองด้วยนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทมหาชนที่ร่วมสร้างโดยมหาชน
ครับ ใช่ครับ
และก็เพิ่งได้รับรางวัลจาก นิตยสาร Forbes ด้วย
ครับเป็นหนึ่งใน200บริษัทขนาดกลาง
ครับ
ในเอเชีย
อือหือ
นะซึ่งคัดมาจาก 15,000 คน
ครับ
นะครับเราก็ดีใจครับไม่ทราบว่าเขาไปคิดไปกวาดมาได้ยังไงครับ
ซึ่งเป็นนิตยสารในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ที่เขาก็ยกย่องเราวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
และพบกันใหม่ครับกับรายการภูมิสมดุลในวันเสาร์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ